มีแป้งสี ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้ก็จะพามาทำส้มตำนะคะ ที่ไม่มีมะละกอค่ะ แล้วก็จะพาไปทำไก่ทอดด้วย รอชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คืออุปกรณ์ของเรา อันนี้ก็คือ turnip นะคะ ก็คือไปกดแปลมาคือหัวผักกาด คือรสชาติแบบคล้ายๆมะละกอเลย แล้วก็หวานด้วย อร่อยอ่ะ เพิ่งค้นพบนะคะว่าใช้แทนมะละกอได้ แล้วก็จะมีพริกแห้ง พริกขี้หนู มะนาว กระเทียม น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็นี่ผงชูรสของเรา แล้วก็เดี๋ยวจะทำไก่ทอดนะคะ โอเคทุกคน พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ไก่ทอดเราก็จะตักใส่ถ้วยนี้ เราซื้อมาเป็นแบบแบบเนี้ย แล้วเราก็จะน่าจะทอดสักสามนะคะ สาม สามขั้ว <laughs> พูดไม่ถูก เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ กรรไกรก็ใช้นานแล้ว มันไม่ค่อยคมละ ใช้ตัด กรรไกรเล็กไปหน่อยนะคะ ขอโทษค่ะ <laughs> แล้วเราก็จะเอาไปล้าง เราจะล้างก่อนนะคะ make sure ว่ามันสะอาด แต่เราไม่ค่อยเห็นคนอเมริกันล้างกันนะ นี่ล้างมันแล้ว เราก็จะเก็บอันนี้เข้าตู้เย็นก่อนนะ
ส่วนทุกคนก็มาดูว่าเราจะหมักใส่อะไรบ้าง คือสูตรนี้มันแบบ มันกรอบมากทุกคน คือต้องไปลองทำกันดูนะ มีขนไก่นะคะ เราก็ดึงออก ไก่ที่นี่แบบติดขนมาก ติดติดขนเยอะอยู่ นี่ค่ะเราก็ใช้พริกไทย ใส่ไป เราชอบกินพริกไทย คือปกติอะใช้แค่รสดีนะคะ รสดีแล้วก็ไปคลุกแป้งเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่มี เนี่ยเราก็จะผสมผสมให้มันเค็ม แล้วก็ celery นะคะ มันเป็นก้าน ก้านผักอะไรอะอันเนี้ย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ภาษาไทย แต่มันก็เราก็จะใช้เป็นเหมือนแบบสามเกลอ อารมณ์แบบสามเกลอ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ใส่ไปเลย ล้างมือนิดนึง ต่อมา ทุกคนดูวิธีไว้ดีๆ มันเลิศ อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้า อันนี้เราจะใส่หนึ่งช้อน เอ้ย ช้อนครึ่งดีกว่า ชอบกินแป้ง ช้อนครึ่งนะคะ อันนี้คือแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี อันนี้ใส่ ครึ่งช้อน ใส่ให้น้อยกว่าแป้งข้าวเจ้านะคะ มันจะได้กรอบ ครึ่งช้อนพอ ถ้าใส่อันนี้เยอะกว่าไก่จะไม่กรอบมากนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าเยอะกว่าก็คือจะกรอบมากทุกคน มันกรอบจริงๆ อร่อยด้วย แล้วก็ใส่ผงฟูนิดนึง เรียกว่าเบกกิ้งโซดาก็ได้มั้ง น่าจะคล้ายๆกันนะนะ คิดว่าไม่แน่ใจค่ะ อันนี้ใส่แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะเปลี่ยน อันนี้คือเอาสูตรมาจากพี่คนหนึ่งใน TikTok นะ เผื่อพี่เขาผ่านมาเห็น <laughs> ให้เครดิต แต่จำชื่อ TikTok เขาไม่ได้แล้วอะ แต่เราเอาสูตรเขามาแล้วแบบมันอร่อยมาก แล้วก็ใส่น้ำเย็น ใส่แบบค่อยๆใส่ เดี๋ยวแป้งมันจะเหลวเกิน นะคะ ก็คลุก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 โคเลโคเลโคเล โคเลโคเลไป
ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะ นี่ค่ะ ร้อยเรียบ เรียบร้อย เลิศ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สัก สิบ สิบห้านาทีแล้วแต่ เราก็รอน้ำมันเดือดอะ แล้วก็เอาใส่ ล้างมือก่อนนะคะ โอเค ในระหว่างที่เราจะตำส้มตำนะคะ เราก็จะทอดไก่ไปด้วย ก่อนอื่นก็เปิด ไฟ เตาแก๊สโลด แล้วก็ น้ำมัน น้ำมันก็อยู่สูงหน่อย ใช้เป็น vegetable oil นะคะ จริงๆใช้ oil อะไรก็ได้ แต่ว่า เราใช้อันนี้ มันคล้ายๆกับ olive oil เลยทุกคน นะ เราก็จะใส่ไปเลย หมดขวดแล้ว <laughs> จะหมดแล้วทุกคน เก็บไว้ทอดไข่บ้างเนาะ นี่ค่ะ ในระหว่างที่รอน้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะ ล้างผล อันนี้ turnip turnip มั้ง เอาเสียงว่า turnip เหรอ น่าจะใช่ เรียกว่าหัวผักกาดแล้วกันค่ะ ตาม translate นะ อันนี้ เห็นหมาปะ หมาอยู่ข้างหลัง อยู่ในกรง คือเราไม่ได้ขังนางไว้นะคะ นางเดินเข้าไปเอง แล้วก็จะแบบมาปอกผลอันนี้นะคะ ในระหว่างที่รอ อันนั้นสุก เอ้ย รอน้ำมันเดือด เปลี่ยนมุมดีกว่า จะได้เห็น ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ ไก่ที่ได้ เราก็จะเบาไฟนิดนึง เรากลัวมันกระเด็นนะ เราจะใส่ลงไปทีเดียวเลยนะคะ แบบใส่ทีละชิ้น แต่ว่าจะใส่หมดนี่เลย เออ ได้แล้วทุกคน นี่ทุกคน น่ากินมาก ขนาดยังไม่สุกเนี่ยรู้เลยว่ามันจะอร่อย ต่อไปจะเป็นการทำส้มตำของเรานะ เราจะใช้เป็นอันนี้นะคะ มันจะเป็นที่บดแบบอเนกประสงค์ เราก็จะใส่ พริกแห้งลงไป ลงไป แล้วก็จะใส่พริกขี้หนู ขออนุญาตล้างพริกขี้หนูแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนของข้างหลังรกหน่อยนะ มันเป็นของของเราเองกระจุกกระจิก ของแบบกระจุกกระจิก เนี่ยค่ะ ก็ใส่พริก เราใส่พริกขี้หนูห้าเม็ด พริกแห้งสองสี่หกเจ็ด คือเราเป็นคนกินรสจัดนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไป แล้วก็กระเทียมเราใส่แค่กลีบเดียว เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ กลิ่นมันจะฉุนในปากนะคะทุกคน นี่เราก็ใส่อันนี้เป็นใบมีดนะคะ แล้วก็ฝา ฝาอยู่นี่ ออกก่อนนะ ก็จะหาต้องให้ตรงล็อก นี่คือได้แล้วนะคะ ทุกคนมันใช้อย่างนี้นะ ดึงมือเลื่อนแล้วมัน ดึง ได้กล้ามด้วยนะคะ เราใช้อันนี้แทนครกนะคะ คือเราไม่มีครกเราก็เลยใช้อันนี้ เห็นไหมมันก็ละเอียด แล้วเราก็จะปรุงในนี้เลย เราก็จะผสมเครื่องปรุงอะไรในนี้หมดเลยนะคะ มันก็ไม่ค่อยละเอียดนะพริกขี้หนู แต่ไม่เป็นไร เราชอบแบบนี้ เราก็ต้องสับอันนี้ก่อนนะคะ ก็สับเหมือนมะละกอเลยทุกคน ใช้มีด นะคะ ก็สับ คือเราก็ไม่รู้ว่า ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็คือทำอาหาร บ่อยมาก ทำทุกวันเลยอาหารนะ จากที่ไม่มี skill ก็คือมีแล้วนะคะ แล้วก็สับ แล้วก็หั่นไปเลย มันก็จะได้แบบ เป็น เป็นเส้นแบบนี้ทุกคน เนี่ยเหมือนมะละกอเลย แล้วมันก็กรอบๆหวานๆนะคะ อวยอวย เผื่อใครแบบว่าแถวบ้านอยู่ต่างประเทศแล้วมันไม่มีมะละกอนะคะ แล้วมันก็ถูกมากด้วย หัวนี้ประมาณ ดอลเดียวมั้ง หรือไม่ถึงดอลก็ไม่รู้นะ ลืม พยายามจะไม่ให้หล่นนะคะ เพราะว่าเสียดาย <laughs> คุณค่าของเส้นเนาะ รู้ๆกัน ตอนนี้เราก็สับเสร็จแล้วนะคะ แล้วถึงเวลาปรุงแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเราจะเอาไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะ เพราะว่ามันแข็งมาก แล้วก็จะใส่ถ้วยอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็เวฟประมาณสิบวิ เราก็ใส่น้ำปลานะคะ เราจะใส่แค่ช้อนเดียวเพราะว่าน้ำปลาร้าอีก ช้อนเดียวพอ โอเค โอ้ ลืมดู เดือดเลย ทุกคน น้ำตาลปี๊บ มันร้อนมากนะคะ ต้องระวัง นี่นะคะ ตักใส่เลย น้ำตาลปี๊บ ร้อน ของแท้ พอไหมนะ ก้อนหนึ่ง แล้วก็ผงชูรส เราใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ น้ำปลาร้าค่ะ โนสปอนนะคะ น้ำปลาร้าเข้าได้ เราใส่ประมาณช้อนครึ่ง นัวๆ สำหรับเรายังไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะทุกคน แบรนด์นี้ แต่ก็กินได้ อยู่ต่างแดนเนาะ มีแบรนด์ไหนก็กินแบรนด์นั้น นี่นะคะ แล้วก็มะนาว มะนาวมันแข็งๆ อยู่ในตู้เย็นค่อนข้างนานอยู่นะ เราจะชอบรสแบบเปรี้ยวหวาน แล้วก็คน คลุกเข้าไปค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ สวยไหม เพิ่มแสง เราก็จะใส่ อันนี้ลงไป แล้วก็โคเลโคเลโคเลนะคะ เสร็จแล้ว ส้มตำปูปลาร้าของข้าพเจ้า น่ากินไหม เออ สีได้อยู่นะ นัวๆปะ อืม ลองชิม อันนี้คือคือหั่นแบบใหญ่ๆอะ หืม มันก็กรอบเหมือนกันเลย แต่มะละกอจะกรอบกว่า เลิศ อร่อย ตอนนี้ไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะแค่คีบขึ้นมา แล้วก็จะมีแผ่นกระดาษรองน้ำมัน เพราะว่ายังไงมันก็อมน้ำมัน ของทอด นี่สวยงาม ก็จะเลื่อนมันตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำมันมันเบลอนะคะ นี่ทุกคน สวยไหม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สวยงามมาก มันกรอบมาก ฟัง ได้ยินไหม แล้วก็ ส้มตำ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว ตอนนี้นะคะก็อยู่ในตู้เย็น <laughs> จะทำชาเย็นนะคะ last ice ละแก้วสุดท้าย นี่นะคะ แล้วก็ เราจะต้มชาไว้แล้ว เราจะกรอกใส่ขวดไว้ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะเท ประมาณนี้ พอ เดี๋ยวอ้วน <coughs> แล้วเราก็จะใช้อันนี้นะคะ เป็นนมผสมครีมมาแล้ว คือเราไม่ต้องผสมอะไรอีกแล้ว half and half นะคะ ไปซื้อตามกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ผสม เรียบร้อยทุกคน อืม อร่อย มันนัว ขออนุญาตตั้งบนเก้าอี้นะคะ พอดีโต๊ะรก <laughs> นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นไก่ทอด ไม่ได้ดำนะทุกคน คือสีจริงมันเหลืองมาก ก็ส้มตำชา มีข้าวสวยนะคะ แอบไปเวฟมา นี่ก็มีน้องหมา อยากกินนะดิ อยากกินนะดิ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยค่ะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันอื่นมาทำเมนูใหม่ให้ดูนะ บ๊ายบาย